ชีวประวัติท่านพ่อลีธรรมธโร พระอริยเจ้า ผู้มีพลังจิตแก่กล้า เสนอ ตอนที่1พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้าสายท่านพระอาจารย์มั่น ธรรมทโร คือผู้ทรงธรรมวิสุทธิ วิมุตติธรรมผุดสุดทางแห่งสังสาร เรดาธรรมส่องไป แดนนิพพาน อมตะ มหานิรันดร์กาลคือนาม ท่านพ่อลี พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์หรือท่านพ่อลีธรรมทโร พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐถึงพร้อมด้วยอำนาจแห่งบารมีและบุญที่สั่งสมไว้แต่ปางบัน ท่านมีชีวประวัติที่งดงามยิ่งนักเป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีภูมิจิตภูมิธรรมแก่กล้า มีศรัทธาพร้อมพรั่งเต็มเปี่ยมในการเผยแผ่สัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงเป็นผู้ที่ท่านพระอาจารย์มั่น ให้ความเมตตาโปรดปราน และให้การยกย่องเป็นกรณีพิเศษว่า มีพลังจิตสูงเป็นผู้เด็ดเดี่ยวอาจหาญเฉียบขาดถึงพร้อมด้วยศีลด้วยธรรม สมศักดิ์ศรีที่รับความไว้วางใจ จากพระยันวิสิทธิ์สมิทธิวีราจารย์ ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันติยคโมให้เป็นอัศวินแห่งกองทัพธรรมสายกรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทโต ที่มีธรรมะเป็นอาวุธ และพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้กล่าวถึงบุคลิกลักษณะอุปนิสัย และพลังจิตของท่านพ่อลีด้วยความศรัทธาเลื่อมใสว่า เรามองดูครูอาจารย์ลีทีแรกเราก็เลื่อมใสเลยนะ ท่านเป็นผู้มีบุญวาสนาจริงๆน่าชมเชยน่าเคารพ มีสง่าราศีสง่าผ่าเผย องค์อาจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจริงจังเป็นนักเสียสละ ท่านพระอาจารย์มั่นโปรดที่จะสนทนาและเมตตามากไม่เคยตำหนิอะไรมีแต่ยกย่องชมเชย ท่านเป็นผู้มีพลังจิตสูงจิตของท่านแรง การทำน้ำมนต์ของท่านเพียงแค่มองแล้วอึ้มคำเดียวเท่านั้นก็เป็นอันสำเร็จประโยชน์พลังจิตของท่านแรงแข็งกล้ามากน้อยองค์ที่จะเป็นแบบท่านได้ ผิดกับครูอาจารย์บางองค์ที่มีพลังจิตนุ่มนวลต้องเพ่งนาน และบทความหลักฐานที่ยืนยันจากท่านพระอาจารย์ฟักสันติธรรมโม วัดเขาน้อยสามผานจังหวัดจันทบุรี ว่าได้ฟังจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เล่าเรื่องที่ท่านพระอาจารย์มั่นสนทนากับท่านพ่อลีถึงพวกกายทิพย์ไว้ดังนี้ สมัยหนึ่งท่านพ่อลี เดินทางไปคารวะเยี่ยมอาการอาพาธของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทโตที่วัดป่าบ้านหนองผือ ขณะนั้นมีพระผู้ใหญ่หลายรูปที่เป็นรุ่นพี่ของท่านพ่อลี หลวงตามหาบัวตอนนั้นยังไม่รู้จักกับท่านพ่อลี รู้แต่เพียงว่าท่านพ่อลีเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นและได้ไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ตามธรรมดาปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นในตอนหัวค่ำ ถ้าวันไหนท่านจะให้ลูกศิษย์เข้ารับฟังโอวาทธรรมท่านจะบอกให้พระไปจุดตะเกียงไว้เป็นสัญลักษณ์ พอได้เวลาพระทั้งหลายก็จะพากันมารับฟังโอวาทกันทั้งหมด เหลือเพียงท่านพ่อลีองค์เดียวที่ไม่มา มีพระผู้ใหญ่ที่พรรษามากกว่าตำหนิว่า ท่านลี จากครูบาอาจารย์ไปเสียนาน แล้วไม่เคยมาเยี่ยมท่านอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นอีก เมื่อมาก็มีลูกศิษย์ลูกหาตามมามากมายยัวเยี้ยยังกับบดแดงไต่ตามต้นมะม่วง แล้วนี่ยังหัวค่ำโพล้เพล้ ไม่ทราบว่านอนหรือนั่งเอามุ้งกลดลงแล้วน่าจะเข้ามาหาครูบาอาจารย์ซะบ้าง จะได้มารับรู้รับฟังอุบายธรรมอันแยบยล หลังจากที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้ปฏิสันถานโอวาทธรรมให้แก่พระเณรในวัดจบลง เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มทุกรูปต่างก็กลับไปที่พักเพื่อเจริญสมณธรรม ตามที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งสอน เมื่อสบโอกาสอันควร ท่านพ่อลี จึงเดินย่องออกจากที่พักใช้ไฟสีแดงมัวๆออกมา บังเอิญหลวงตามหาบัวและพระอาจารย์ถวิลเห็นเข้า จึงเกิดความสงสัยว่าใครกันหนอ ที่อาจหาญชาญชัยบังอาจมาถ้ำเสือ คำว่าถ้ำเสือนั้นก็คือกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่นนั่นเอง ในตอนดึกๆท่านทั้งสองจึงย้อนกลับมา ไม่ให้ใครเห็น โดยหลบอยู่ใต้ถุนกุฏิของท่านพระอาจารย์มั่น พอท่านพ่อลีขึ้นไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นเท่านั้นแหละ ท่านพระอาจารย์มั่นพูดทักทายขึ้นมาทันทีว่า ท่านลี ภาคเหนือภาวนาดีเพราะเทพยดาพวกกายทิพย์เขาอาศัยกันอยู่เยอะท่านพ่อลีก็ตอบว่า ขอโอกาสเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเหมือนดังแต่เก่าก่อน เทพยดามิได้มีมากตอนนี้สู้ทางภาคอีสานบางแห่งไม่ได้ มีกายทิพย์เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้เทพเจ้าเหล่ากายทิพย์เขาย้ายตามท่านพระอาจารย์ใหญ่มาอยู่ทางภาคอีสานกันเยอะแล้ว ท่านผู้มีวิจัยธรรมทั้งหลาย ได้ตีความหมายในเรื่องนี้ว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมุ่งทดลองภูมิจิตภูมิธรรมท่านพ่อลีว่าจะสามารถรู้ในเรื่องนี้ได้จริงหรือไม่ อีกประการหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะมีพระบางพวกตำหนิท่านพ่อลีอยู่ในขณะนั้นท่านจึงหวังมุ่งสอนให้คนได้รู้ภูมิจิตภูมิธรรมของท่านพ่อลี ให้เป็นประจักษ์ในหมู่สงฆ์เพราะท่านพระอาจารย์มั่นท่านทราบอยู่เป็นแน่ว่ามีผู้มาแอบฟัง เมื่อหลวงตามหาบัวและพระอาจารย์ถวิลได้ยินดังนั้นถึงกับอุทานว่าอูหู อาจารย์ลีองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดา กล้าพูดโต้แย้งเรื่องเทพยดากับท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นเชียวหรือ ท่านต้องไม่ใช่พระธรรมดาอย่างที่เราคิดไว้เสียแล้ว แม้กุฏิที่พักท่านพ่อลี ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นก็ให้จัดถวายเป็นกรณีพิเศษซึ่งองค์ท่านไม่เคยปฏิบัติต่อศิษย์องค์ใดมาก่อนเลย และอีกตอนหนึ่ง ท่านพระอาจารย์ฟักเล่าถึงความเคารพที่หลวงตามหาบัวมีต่อองค์ท่านพ่อลีมากมายว่า สาเหตุที่รู้ได้ว่า องค์พระหลวงตาเคารพท่านพ่อลีมากเพราะคราวหนึ่งท่านหลวงตาเดินทางมากราบเยี่ยมอาการอาพาธของท่านพ่อลีที่วัดอโศ ผมเป็นผู้ติดตามท่านมา หลวงตาท่านดุดุผมมาก ผมคิดว่าท่านตั้งใจสอนผมมากกว่า คือพระอาจารย์บุญกู้เป็นพระเจ้าถิ่น จัดกุฏิรับรององค์หลวงตาที่กุฏิท่านพ่อลี ในสมัยนั้นที่พักไม่มีมากเหมือนตอนนี้ หลวงตาเห็นดังนั้นท่านก็พูดเป็นเสียงแข็งว่าพรุ่งนี้ต้องย้ายไปพักที่อื่นแล้วนะรู้หรือไม่ว่าผมเคารพครูอาจารย์ลีเหมือนพระอานนท์เคารพพระพุทธเจ้าแต่ในคืนนี้ผมจะนอนเพียงหนึ่งคืนเพราะพรุ่งนี้ผมจะย้ายไปกุฏิขุนทุรีนรนาถ และแล้วองค์หลวงตาก็กล่าวว่าที่นอนพระพุทธเจ้าพระอานนท์ยังไม่เอื้อมแขนข้าม ครูอาจารย์ลีกับผมก็เหมือนกัน ผมถนัดเรียกท่านว่าครูอาจารย์ลี ผมเคารพเหมือนกับหลวงปู่มั่น ขอยกข้อความอีกตอนหนึ่งขององค์สมเด็จพระสังฆราชจวนอุทายีได้กล่าวถึงการที่ไม่อยากให้เผาศพท่านพ่อลีเพราะท่านพ่อลีเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงว่าอาจารย์ลีพระอย่างนี้ดีจริงดีแท้หายาก ถ้าจะเผานี่ปล่อยให้มันแย่ง5 นาทีก็เกลี้ยงแล้วหมายถึงแย่งอธิธาตุผมอยู่วัดโน้นผมรู้มีคนไปเล่าให้ผมฟังเขาแต่งงานกันมา3 ปีอยู่ราชบุรีไม่มีลูกมาขอลูกกับอาจารย์ลีมันก็ได้ลูกขึ้นมา อีกคนหนึ่งเงินเดือนก็ไม่เลื่อนสักที เขาก็ไปขออาจารย์ลีให้เงินเดือนขึ้นหน่อยอีกไม่นานเงินเดือนขึ้น หลายคนที่ขอแล้วได้ดังประสงค์แบบนี้ บางคนเป็นผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ติดคุกกำลังจะโดนประหารชีวิตท่านก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ไม่ให้ถูกประหารได้ ยากจนที่สุดเขาจะตายภายใน 3-4 วันท่านรู้ก็บอกหวยให้ไปซื้อเอามา เมื่อตายแล้วลูกหลานก็ได้เอาเงินมาทำศพ อาจารย์ลีก่อนตายเพียง3 วันเขียนจดหมายไปบอกผมท่านรู้วันตาย พระอย่างนี้ต้องเก็บไว้ให้คนได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจ ทั้งหมดนี้เป็นที่มาของหนังสือและฉายานามของท่านพ่อลีว่าพระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้า ท่านพ่อลีธรรมทโรท่านเป็นพระผู้เลิศล้ำด้วยคุณธรรม เป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกหมู่ทุกนาม อีกทั้งบรรดาสานุศิษย์ของท่าน ก็มีมากมาย ท่านเป็นพุทธทายาทที่องอาจในศีลบารมีสมาธิบารมีและปัญญาบารมีอีกทั้งยังเป็นพระนักปฏิบัติที่องอาจกล้าหาญในการเผยแผ่ธรรมะโดยแท้ ปฏิปทาอันละบุญละไมของท่านพ่อลี ทำให้บรรดาสาธุชนเลื่อมใสทั้งกาย วาจาและใจ ขันติธรรม และเมตตาธรรมของท่านเป็นที่ซาบซึ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง สั่งสอนอบรมพุทธบริษัทให้เป็นบุคคลพลเมืองดีในชาติ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่บูชา แสงแห่งพุทธธรรมส่องแสงสว่าง โดยพุทธสาวกผู้บริสุทธิ์ให้ความอบอุ่นสงบสุขแก่ผู้คนทั้งปวง ท่านพ่อลีธรรมทโรจึงเป็นพระเถระที่รับการยอมรับว่ามีพลังอำนาจจิตสูงและสำคัญยิ่งรูปหนึ่งเช่นเดียวกับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ท่านหลวงปู่ชอบฐานสโม ในสายกรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทโต ท่านพ่อลีได้ประสบความสำเร็จทั้งในทางธรรมและทางโลกท่านได้บรรลุภูมิธรรมในขั้นสูงสุด และองค์ท่านทราบว่าอดีตชาติได้เกี่ยวข้องกับจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าอโศกมหาราชโดยตรง ชีวิตและปฏิปทาของท่าน จึงมีทั้งสิ่งที่โลกรู้ตามได้และไม่อาจรู้ตามได้ ท่านสร้างปริศนาชีวิตให้คนได้ค้นคิดเสมอ ทางไป และทางมาแห่งจิตอันใครๆตามรู้ได้ยากท่านจัดอยู่ในพระประเภทอจินไตยรูปหนึ่ง ในวงกรรมฐานยุคปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสิ่งที่เป็นอจินไตยมีอยู่4อย่างคือ 1. วิสัยของพระพุทธเจ้า 2. ความคิดเรื่องการสร้างโลก 3. วิสัยของผู้มีฤทธิ์ 4. กฎแห่งกรรม คำว่าอจินไตยแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรคิดแต่ควรพิจารณาโดยปัญญาขั้นสูง อันปัญญาสามัญมิอาจติดตามให้รู้ได้ หมายความว่าไม่ควรคิดด้วยหลักของตรรกศาสตร์เนื่องจากการคิดแบบนี้เป็นการคิดแบบอนุมานด้นเดาคาดคะเน เห็นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันจะนำไปสู่ความผิดพลาดได้ง่ายเพราะใช้ความรู้จากประสาทสัมผัส ตาเห็นหูได้ยินเป็นต้นเป็นพื้นฐานเท่านั้น ในโลกนี้มีความจริงอยู่มากมายที่โลกไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เพราะพลังจิตบริสุทธิ์อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสธรรมดาสามัญจะรู้ได้ ปาฏิหาริย์และกฎแห่งกรรมเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยประสาทสัมผัสอย่างปกติ แต่ ต้องมีความรู้พิเศษอันกลั่นกรองมาจากบารมีศีลธรรมและสติวินัยอันยอดเยี่ยม จนกลายมาเป็นผู้บริสุทธิ์บรรลุอภิญญาญาณรู้แจ้งในโลกทั้งสามนั่นแหละจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างแท้จริง ท่านพ่อลีเป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่ท่านสามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้โดยถ่องแท้ ชีวิตของท่าน จึงมีคุณค่าที่พวกเราต้องเทิดทูนและค้นคว้า เพราะหลักฐานการสอน และพื้นฐานอุปนิสัยวาสนาของท่านจะแตกต่างจากครูบาอาจารย์องค์อื่นๆเป็นมิติหนึ่งที่จะไขปริศนาเรื่องโลกนี้โลกหน้าชาตินี้ชาติหน้าตายแล้วไปไหนบรรลุธรรมได้อะไรพระอรหันต์เป็นเช่นไร นับว่าท่านประสบผลสำเร็จในทางธรรมบริบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้ว ส่วนในทางโลกท่านยังได้รับการยกย่องสูงสุดจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน คือ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชท่านยังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญที่พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ พร้อมๆกับพระญาณวิสิทธิสมิทธิวีราจารย์หลวงปู่สิงห์คันตยาคโมและพระนิโรธรังสีคัมภีรเมธาจารย์หลวงปู่เทศเทศรังสีในปลายปีพุทธศักราช 2500